สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูและนักเรียนทุกคนนะครับ กลุ่มผมมาจากโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยจังหวัดลำปางนะครับทำโครงงานเรื่องราวตากผ้าอัตโนมัตินะครับ จุดประสงค์ที่ทำราวตากผ้าอัตโนมัติเนี่ยเพราะว่า สมัยนี้คนส่วนใหญ่มักจะอยู่ในหอพักและอพาร์ตเมนต์นะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้อยู่ข้างนอก เพราะว่าประชากรเริ่ม มีเยอะขึ้น อย่างเช่นในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพนะครับ คนก็จะอยู่ในหอพักแล้วก็อพาร์ตเมนต์มากขึ้น แล้วที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย ห้องห้องหนึ่งก็จะมีระเบียงใช่ไหมครับ แล้วระเบียงเนี่ยก็จะมีน้อย เวลาเราตากผ้าก็จะตากได้ปริมาณที่น้อย แล้วก็ คนในเมืองหลวงเนี่ยส่วนมากตากเสร็จก็จะออกไปข้างนอกทำให้กังวลว่า เวลาฝนตกเนี่ยทำให้ผ้าเปียกเก็บไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องมาซักผ้าใหม่ แล้วก็ตากใหม่ทำให้ มาตากข้างในห้อง แล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยอับ เพราะว่าผ้าเพิ่งตากใหม่ทำให้เราถึงคิดราวตากผ้าอัตโนมัติเนี่ยครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็ให้เพื่อนผมพูดนะครับ
ราวตากผ้านี้นะครับ จะติดตั้งอยู่บริเวณระเบียงของหอพักแต่ละ ที่นะครับ ซึ่งมันจะวางอยู่ข้างบนครับ ส่วนหนึ่งจะอยู่บริเวณในร่ม และตัวนี้จะยื่นออกไป บริเวณตรงนี้ก็จะยาวหน่อย ตรงนี้ก็จะเหลือบริเวณให้เก็บผ้าข้างในครับ ซึ่งเวลาทำงานปุ๊บก็ถ้าฝนตก มันก็จะม้วนเก็บเข้ามาข้างใน แล้วก็ถ้าฝนหายตกก็ออกไปข้างนอกใหม่ครับ ก็จะทำให้ดูนะ เว็บครับ ครับ เอาแห้ง ครับจะออกมาอย่างนี้ครับ ซึ่ง ถ้าเรายื่นออกไปเราก็กลัวว่ามันจะอาจจะ หลกตกหรือว่าอะไรมันอ่อนแอเราก็ ทำก้านเหล็กให้มันยื่นออกมา ให้มัน เอาไว้รับน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยครับ ติดไว้กับข้างบนของ ตัวอพาร์ตเมนต์เลยครับ แล้วก็ติดเซ็นเซอร์ไว้ตรงก้านนั้นด้วยครับ
เอาใหม่ดิยังไงนะไม่เข้าใจครับ
ก็หมายความว่าตอน อยากจะ ก็หมายความว่าตอนที่เราวางไว้เราตรงนี้ก็จะเป็นเพดานของอพาร์ตเมนต์นะครับ เราก็ติดตรงเนี้ยก้านเนี้ยขึ้นมาติดตรงนี้ครับ เพื่อรับน้ำหนักตัวเนี้ยครับ ถ้ามันยื่นออกไปมันก็จะงงเงนได้อาจจะตกได้ ซึ่งถ้าตัวนี้เป็นแบบจำลองมันก็เลย มันเล็กครับ มันก็เลยดูแบบ เละค่ะ แต่ถ้ามันเป็นตัวจริงผมก็อยากจะทำให้มันมีระบบที่พับเก็บได้ครับ แบบงอลงมาอย่างเงี้ยเพื่อเราจะได้ เวลาเราไม่อยู่บ้านแล้วเราไม่ได้ใช้เราก็อยากเก็บมันครับเรากลัวมันจะเป็นอะไรอะไรทำนองนี้ครับ
โอเค
ครับ
แล้วถ้าสมมติจะไปทำจริงเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนจากตัวนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ต้องไป เปลี่ยนเพิ่มมอเตอร์ใส่ไอ้นั่นเข้าไปครับ กำลังเพิ่มกำลังมันเข้าไปอ่ะ ก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้ยังไง ถ้าผมทำจริงๆผมก็จะให้มันมีเลือกแบบสองอย่าง แล้วแต่คนครับบางคนก็อาจจะไปตากผ้าชิ้นเล็กๆแต่บางคนอยากจะใช้งานหนักๆ ก็เลือกได้สองแบบคือใช้มอเตอร์ที่มีกำลังสูงกับมอเตอร์กำลังต่ำก็คนละราคากันไปครับ
แล้วคิดว่ามันจะต้องใช้กำลังเยอะไหมอ่ะ แบบเวลาเราแขวนผ้านี่คือเราแขวนที่แหวนใช่ไหม
ครับ
ก็คือเอาคล้องไปที่แหวน แล้วเวลามันดึงมันก็จะ ตัวด้านบนของแหวนเนี่ยจะถูกับตัวรางใช่ปะ
ครับผม
ดังนั้นถ้ามันฝืดตรงนั้นน่ะมันก็คงจะต้องใช้แรงหน่อยหนึ่ง
ครับ
มันไม่รู้พอจะ ประมาณการได้ไหมว่า มันจะแขวนผ้าได้สักกี่จะมีสักกี่ห่วง
อืม
แขวนกางเกงยีนได้เปล่า อะไรเงี้ย กำลังมอเตอร์มันจะไหวไหม
ก็ น่าจะ <laughs> ไหวเลยครับ
นั่นสิเพราะตรงนั้นจะเป็นตัวที่ <coughs> เป็นตัวชี้วัดว่าเราไปทำจริงแล้วกลไกแบบเนี้ยที่ดีไซน์มามันจะใช้ได้ไหม
ครับ
ซึ่งถ้าให้ผมประเมินเองด้วยสายตาก็คิดว่าน่าจะพอได้อยู่นะ
ครับ
จะติดตรงเนี้ย ตรงมอเตอร์เนี่ยว่ามอเตอร์กับตัวรอกที่ใช้เนี่ย มันก็ต้องแข็งแรงแล้วก็ ค่อนข้างเป๊ะเนาะมันถึงจะม้วนสายคืนสายได้ดี
ครับ
ฉะนั้นถ้าทำจริงก็อาจจะต้องไปหาชิ้นส่วนที่เหมาะสมหรือแม้กระทั่งโรงกลึง อาจจะต้องบอกเขาว่าอยากให้มันได้เป็นรอกตัวชักรอกแบบนี้แล้วให้เขาทำให้อะไรเงี้ยเนาะมันถึงจะ work จริงได้
ก็ จริงๆระบบนี้ ง่ายมากเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเราตรวจเช็คแค่ฝน
ครับ
อย่างเดียวหรือเปล่า
ครับผม
เช็คแค่ฝน แล้วสมมติว่ากลางคืนเงี้ย มันก็ยังตากอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันจะไม่โดนน้ำค้างเหรอ
อืม
ใช่ไหมถ้าสมมติเรายื่นออกไปตากอ่ะอาจจะต้องเช็คมีเช็คแดดด้วยหรือเปล่าว่าตอนนี้มีแดดหรือเปล่าถ้ามีแดดแล้วไม่มีฝนใช่ไหมก็ตากได้แต่ถ้ามีแดดแต่มีฝนมันก็เก็บแต่ถ้ามันไม่มีทั้งแดดไม่มีทั้งฝนแต่ว่ามันก็จะเป็นกลางคืนใช่ไหมกลางคืนมันก็จะมีน้ำค้าง
ครับ
เงี้ย ใช่ไหมอาจจะต้องลองเอาไปคิดดูอีกทีนะว่า กลางคืนจะ ตากไหม ตากกลางแจ้งอ่ะควรตากหรือเปล่า อืม เนาะอาจจะต้องมีเพิ่มการเพิ่มเซ็นเซอร์เข้าไปอีก
คือเพิ่มเติมจากของพี่แบงค์อะที่ว่าตรวจจับกลางวันกลางคืนได้ แนะนำให้ตรวจจับแรงลมด้วยเนาะ ถ้าสมมติว่าถึงแม้ไม่มีฝนอะเป็นกลางวันอะแต่ถ้าลมกรรโชกแรงอะผ้าปลิวอีก เออ ลองหาอะไรที่มาตรวจจับแรงลมอะไรแบบนี้น่าจะทำให้โปรเจกต์นี้สมบูรณ์ขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ลองไปสำรวจดูนะว่าใช้ รางประตูเลื่อนได้ไหม
ครับ
เคยเห็นไหมประตูเลื่อนพวกนั้นคือน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวรางมันรับน้ำหนักได้แล้วมันจะมีชุดที่เป็นล้อที่ใส่ข้างในอยู่แล้วนั้นแรงเสียดทานน่าจะน้อย ผมเดาว่าอย่างนั้น ก็แต่ไม่รู้มันจะแพงเกินไปหรือเปล่าเนาะเพราะผมรู้ว่าไอ้ตัวชุดล้อนั่นก็คู่หนึ่งก็300กว่าบาทละ ตัวรางอีกก็คงหลักร้อยอ่ะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งถ้าเกิดว่าแบบนี้ทำเข้าจริงแล้วแขวนเสื้อผ้าเยอะๆเข้าแล้วมันฝืดเกินไป นั่นก็อาจจะต้องไปลองหาวิธีใหม่ หรือ ไม่รู้สิต้องดัดแปลงหาวิธีใส่อะไร ให้มันแบบลดแรงเสียดทานอ่ะ เนาะผมกลัวกลัวอย่างเดียวนั่นแหละว่ามันพอมันหนักๆมากๆเข้าแล้วมันจะไม่ไหว ก็ต้องลองดูเนาะครับ
ขอบคุณครับ